หลายคนที่ได้ชมรายการโหนกระแส วันนี้จะได้เห็นลีลาการตอบคำถามที่ฉะฉานคมจนเป็นไวรัลของทนายสาว ผู้เป็นทนายความให้ปูมัณฑนา หิมะทองคำ นั่นก็คือทนายกิ่ง ศิริญ์รดาเลืองวัฒนวณิชวันนี้จะพาทุกคนไปรู้จักกับทนายสาวคนเก่ง คนนี้กัน ทนายกิ่งเป็นลูกสาวคนสวยของทนายช่อดังของไทยคืออาจารย์ประมาณ เลืองวัฒนวณิชเธอจบการศึกษา ปริญญาตรีคณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์ มหาวิทยาลัยเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง และยังพ่วงวุฒิ LL.M. in Chinese Business Law จากฟูดัน University เซี่ยงไฮ้ประเทศจีน ปัจจุบันทนายกิ่งเป็นทนายความที่ปรึกษาด้านกฎหมายธุรกิจการเงินและการลงทุนรวมถึงการออกตราสารหนี้ของไทย และต่างประเทศ นอกจากนั้นเธอยังมีประสบการณ์ด้านการดำเนินคดีและว่าความในชั้นศาลทั้งในคดีแพ่งและคดีอาญา มีประสบการณ์รอบด้านไม่ว่าจะเป็นกฎหมาย แพ่งและพาณิชย์การค้าและการทำสัญญา ระหว่างประเทศตลอดจนคดีเกี่ยวกับครอบครัว มรดกพินัยกรรมหมิ่นประมาทและนิติกรรม สัญญาทุกประเภท การปรากฏตัวของทนายกิ่งในรายการโหนกระแส ได้สร้างความฮือฮาให้กับผู้ชมเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะกับลีลาการตอบคำถามที่ฉะฉานคมและตรงประเด็น เธอสามารถวิเคราะห์สถานการณ์และให้ข้อมูลเชิงลึกได้อย่างน่าสนใจยิ่งทำให้ผู้ชมต่างชื่นชมในความรู้ ความสามารถและบุคลิกภาพของเธอ ทนายกิ่งนับเป็นแบบอย่างของผู้หญิงที่ประสบความสำเร็จในสายอาชีพเธอสามารถใช้ความรู้ความสามารถและประสบการณ์ของตนเองสร้างผลงานอันโดดเด่นเธอเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้หญิงหลายคนแสดงให้เห็นว่าผู้หญิงก็สามารถประสบความสำเร็จได้ในทุกสาขาอาชีพ นอกจากนี้ทนายกิ่งยังเป็นบุคคลที่มีความน่าสนใจเธอมีไลฟ์สไตล์ที่ทันสมัยชอบ แต่งตัวสวยและมีบุคลิกภาพที่โดดเด่น เธอเป็นที่รู้จักทั้งในแวดวงกฎหมาย และในวงสังคมเธอเป็นตัวอย่างของผู้หญิงที่สวยเก่งและฉลาด ในอนาคตทนายกิ่งคงจะมีผลงานที่ยิ่งใหญ่ และสร้างชื่อเสียงให้กับวงการกฎหมายของไทยต่อไปเราต่างติดตามผลงานของเธอ และขอเป็นกำลังใจให้เธอประสบความสำเร็จ